แล้วมันเดินตาม
โผล่มาจากตรงไหน
นี่ค่ะ ตรงในป่าเลย
พุ่มไม้ทางเข้า
อ๋อพุ่มไม้เลยเหรอครับ
ใช่ ใช่ เดินออกมาก็ตกใจ
อืมอืม
ถ้าถอยหลังไปก็มันก็อยู่ข้างหลังหนูก็เลยรีบวิ่งเข้าห้องน้ำพอเข้าห้องน้ำสักพักน้องเขาก็กรีดขึ้นมาเลย
อืม อืม
ค่ะ
นี่ใช่ไหม
ใช่ใช่วิ่งไปแล้วก็ตรงนู้นแล้วมันก็ไปอยู่ตรงนู้นนะคะพอสักพักก็ มันค่อยออกมาเนาะ
ตอนพี่เดินเข้าไปเนี่ย พี่เดินเข้าไปทางไหนครับ
เดินเข้าไปนี่เลยค่ะ ห้องน้ำนี่
ห้องน้ำปุ๊บ
ใช่
แล้วก็ไปเจอเขาตรง
ใช่แล้ว
พุ่มไม้ข้างๆทางเข้า
ไม่พุ่มไม้หนูเดินเข้ามาตรงนี้นี่เขาออกมาตรงพุ่มไม้หลัง
เออเออ
เรือนที่สองนี่ค่ะ
อ๋ออ๋อ
ใช่
ตรงพุ่มไม้เดินที่สอง
ใช่
ปุ๊บแล้วยังไงต่อ
แล้วเขาเดินตาม
อ่า
หนูก็ดูในกระจกนะคะเพราะมันเดินตามหนูก็รีบวิ่งเข้าห้องน้ำใช่ค่ะหนูก็เห็นมันเดินตามหนูก็รีบวิ่งเข้าไป
ครับ อ๋อเดินในกระจกที่ล้างมือ ครับครับอืม
พอเข้าไปได้สักหน่อยแล้วน้องเขาก็กรีดเลย
อ๋อ
แล้วเดินกุมไว้
จากซอกนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่แล้วหนูเดินไปมันเดินตาม
ออกมาจากซอกนี้แล้วเดินตาม
ใช่ เดินตามไปหนูก็ดูในกระจก
ครับ
ว่ามันเดินตามหนูก็เลยวิ่งวิ่งเข้าไป
อืม
ของหนูก็คือเดินเข้าห้องน้ำปกติค่ะ แล้วก็เข้าไปที่ห้องแรกแล้วเสร็จแล้วก็แบบเหมือนเห็น คือหนูก็เห็นตั้งแต่เริ่มผมตั้งแต่แรก
อืม
ๆ เลย หนูก็งงว่ามันคืออะไรอะไรเงี้ย พอเห็นหน้าผากตาปุ๊บหนูก็เลยกรี๊ดให้คนมาช่วย
ลักษณะห้องน้ำเป็นยังไงบ้างครับ
มันจะเป็นรูเป็นข้างล่างมันจะเป็นรู
ข้างล่างข้างล่าง ข้างล่างก็คือลอย
ใช่ใช่ค่ะ
ข้างบนก็คือไม่มีอะไรใช่ไหมครับแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ
เขาก้มจากข้างล่าง
ข้างล่างใช่ไหมฮะอ๋อ
ใช่
สอดโทรศัพท์มาไหมหรือว่ายัง
หนูไม่เห็นนะคะ เห็นแต่
เห็นแต่ผม
คือเราไม่ได้แบบ ไปดูขนาดนั้น
เห็นแต่ผม
อืม
เห็นผมถึงตาประมาณครึ่งหนึ่งอะค่ะ
อืมอืม
แล้วพอน้องเขากรีดก็อันนี้ก็ออกมาพอดี
อ๋อ
พี่คนนี้ออกมาพอดี
เปิดประตูออกมาก็เห็น
เพิ่ม
เขาวิ่งไป
วิ่งวิ่งไปทางไหนฮะ
ใช่
ใช่วิ่งไปตรงกำแพง
วิ่งข้างหลังเลยค่ะ
วิ่งกำแพง
ใช่
ปีนปีนข้ามไหมหรือว่าแค่
ไม่น่าจะวิ่งไปหลบแถวแถวข้างหลังเนี่ยค่ะ
มันมืดไม่ได้ตามเข้าไปดู
เดินดูหันเมื่อกี้เดี๋ยวก็ขึ้นมา